วิธีรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อฟื้นฟูร่างกายเมื่อเกิดอาการเจ็บป่วยด้วยโรคไขมันพอกตับ
เมื่อ
อ้วน เบาหวาน ไขมันเส้นเลือด เส้นเลือดตีบ ความดัน สโตรก เกาต์ พาร์กินสัน ภูมิแพ้ และแพนิค หนึ่ง ผสมคลอโรฟิลล์ สิบ มิลลิลิตร ต่อปริมาณน้ำ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ดื่มวันละ สองถึงสาม ขวด เพื่อล้างสารพิษตกค้างในเลือด ตับไตให้สะอาด สอง ทานมิกไนท์ก่อนอาหารเช้าและก่อนนอน สองถึงสาม แคปซูล เพื่อซ่อมแซมฟื้นฟูเซลล์ในร่างกาย
สาม
ทานคอลลาเจนพลัส สามถึงห้า แคปซูล ก่อนอาหารเช้า เที่ยง เย็น ห้า นาที เพื่อล้างไขมันในตับ ไขมันใต้ชั้นผิว ไขมันใต้ผิวหนัง ไขมันในหลอดเลือด สี่ ทานกรีนพลัส สอง แคปซูลหลังอาหารเช้าเป็นสเต็มเซลล์จากพืชเพื่อฟื้นฟูบำรุงเซลล์ให้กลับมามีสุขภาพดี
เป็น และ
ห้า ดื่มกาแฟตอนเช้าและหลังอาหารเที่ยงวันละ
วัน
หนึ่งถึงสอง ซอง เพื่อบำรุงร่างกาย สายตา ระบบการย่อยทานผลิตภัณฑ์ชุดนี้
เพียง
สุขภาพร่างกายของเราก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมค่ะ